มาดูลีลาของเธอกับเพลงอาการน่าเป็นห่วง ที่เพลงดูจะเหมาะกับเธอมาก เพลงนี้ต้องปะทะกับนิวตี้สาว สิบแปด แก๊งเดียวกันว่าการรั่วสุดๆจะทำได้หรือไม่ เออแต่ก็เห็นบ่อยนะคะว่ากุญแจซอนเนี่ยรั่วสม่ำเสมอ เอ๊ะมันจะเป็นตัวจริงมากเกินไปหรือไม่ก็ต้องติดตามกันนะคะ
ไม่รอด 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 อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน
หนูลิงโลดมากเกินมันก็เลยแบบว่า แล้วหางเสียงมันก็ห้วนห้วนเพราะเราหายใจแล้วมันไปไม่ถึง
คุณครูบอกให้หนูปรับได้แต่ว่าหนูทำเยอะๆมาก่อนให้คุณครูช่วยดูถ้าเกิดลดมันลดง่ายค่ะ
นี่ของใครฮะ
เปลี่ยนไป
รู้สึกว่าคำพูดนี้จะมาจากแถวๆนี้แหละ
ทีมไหน
แต่ตอนอย่าลืมนะลูกร้องหลาย ๆ ที่ลืมร้องอ่ะ แล้วก็ร้องผิดเนื้อตอนสุดท้ายด้วย
ยังผิดอยู่ปากใช่ไหม
อืม
ไม่หลุดปาก
ไม่หลุดใช่
ไม่อย่าหลุดเลย
เพราะเราจะสื่อสารอะไรปุ๊บพอไมค์หลุดปุ๊บเนี่ยคนดูไม่รู้เรื่องเลยนะแต่เรารู้เรื่องคนเดียว เห็นไหม
แล้วดูไม่สวยด้วย
ส่วนนิวตี้เองก็ไม่แพ้กัน ลีลาเธอจัดจ้านเอาการเลยทีเดียว มาดูแล้วลองนึกภาพการปะทะกับกุญแจซอนให้ได้นะคะ
ไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นวันอะไรบางครั้งบ้านอยู่ไหนยังคิดตั้งนานจะกินไม่กินจะนอนก็ไม่นอนจะดูที่พจรก็ช้าลงอาการน่าเป็นห่วงไม่รอดหรอก ใครใครเขาก็เตือนไม่รอดหรอก อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือนไม่รอดหรอก อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน
จุดแรกเนี่ยมันมันมันยังไม่ค่อยมีความสวย มันเหมือนเราดิ้นไปตลอดเวลาดิ้นไปตลอดเวลานะครับ แล้วก็เห็นไหมพอดิ้นไปตลอดเวลาแล้วมันเหนื่อยถูกไหม
เอาพลังมารวมเอามาเล่นตรงอาการน่าเป็นห่วงดีกว่าอย่าไปเล่นฟุ่มเฟือยเยอะ
อืมใช่ อันนี้มันดูฟุ่มเฟือยไป มันดูมันดูกระจายไป มันดูดูแบบอะไรอะไรอะไรนักเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วมันไม่สวยหรือเปล่าเมื่อกี้มันดูร้าย
นิวนิวตี้นิวตี้อย่าลืมอย่าลืมร้องท่อนตัวเองด้วยเหมือนกัน เพราะว่าปัญหาเนี่ยเป็นกันเกือบทุกคนเลยเพราะแบบ ร้องไปร้องรับแล้วก็ลืมร้องท่อนตัวเอง เดี๋ยวมันถ้ามันไป dead air นั้นปุ๊บมันดูออกเลย
ส่วนของนิวตี้เนี่ย เราคงต้องมาดูให้หน่อย คงต้องมาดูหรือ choreograph ให้ให้เขานิดนึง เพื่อที่ให้เขารู้สึกว่า มั่นใจในการที่จะทำท่ารั่ว เพราะเขาจะมีความกังวลเล็กๆในใจว่า ทำแบบนี้จะดีเหรอคะครู แต่เวลาเขาทำอะไรที่เป็นธรรมชาติบนเวทีเนี่ย มันมักจะดีเสมอ
และเพลงรวมเมดเล่ธีมสุดเปรี้ยวที่ต้องติดตามกันว่าเรื่องราวในเพลงจะน่าสนใจขนาดไหน เพราะเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมีความหมายที่เรียกว่าเป็น True เอ เอฟ The Musical กันเลยทีเดียว
พอยิ้มหวานหวานอย่าได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร ส่วนแบบนี้กำลังสบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไม ทิ้งเบอร์เอาไว้ก็ดีนะ
ไม่อยากหวั่นไหว ก็ต้องหวั่น น่ารักนั้นโดนใจนั้นใสๆอะไรกัน ใครจะทนไหว
ลำบากฉันรู้ว่าเธอในเวลานี้กำลังลำบาก และก็รู้ดีว่าอารมณ์นี้นั้นเห็นจะหยุดยากก็ตอนนี้เธอตะเลิดเปิดเปิงไปหมดแล้ว No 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 no
มีฟอร์มแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะยิ่งเวลาเธอนั้นยิ่งนะน่ารักซะน่ารักซะอยากบอกว่าซะโอ้ยฉันนี่ โอ้ยโอ้ยฉันไม่ได้คู่อยากชูไปดูไปดูคนน่ารัก
ตั้งแต่วันที่ฉันนั้นได้พบได้เจอกับเธอจากวันนั้นชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเก่า วันและคืนที่เคยต้องเงียบเหงาวันคืนที่ฟังแต่เพลงเศร้าเท่านั้นก็จบไป เปลี่ยนเป็นคนละคน เปลี่ยนใจไปทั้งใจ เปลี่ยนให้ฉันกล้าพูดทุกคำที่ยากๆให้ออกมาจากข้างในจะบอกว่ารักเธอ
โดนใจใช่ไหมทุกครั้งที่เธอได้ฟังเพลงฟังเพลงที่ฉันส่ง
ส่งให้เธอได้ฟังนะ
มีคำคำหนึ่งที่เป็นเพียงเพียงเพียงคำนั้นมันคอยจะซ่อนอยู่
ในทุกเพลงเลยใช่ไหม
คิดถึงเธอ ทั้ง หัวใจ เขียนให้ไป เก็บไหมเธอ
รู้ใช่ไหมมีอะไรที่เหมือนกัน
เพลงรักก็ต้องมีคำว่ารักก็เลยตั้งใจส่งเพลงเพลงนี้ให้ไปได้ยินไหมนี่ละเสียงจากใจฉัน ว่ารักเธอ
ใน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 เมเล่ชุดนี้สิ่งที่สำคัญมันคือการ เล่นด้วยกัน แต่ตอนนี้มันไม่รับไม่ส่งกันเลย คือคนเล่นก็ตั้งใจว่าฉันจะมาเล่นอย่างนี้ ใช่ไหมครับ คนที่อยู่ร่วมฉากร่วมอารมณ์เนี่ยบางทีมันก็ต้องอุทิศไปให้เขาเพื่อให้เขาเด่น คือใครออกมาทุกคนที่เหลือก็ต้องอุทิศให้ใช่ไหมครับ อันนี้มันคือ หนึ่งก็คือต่างคนต่างเล่นนะครับ เอาแต่เล่นไม่ไม่ไม่รับเลยอะ
การซ้อมใหญ่ในวันนี้นอกจากเราจะได้เห็นถึงการซ้อมของทุกคนก่อนขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว เรายังได้เห็นคู่ปะทะของเทรนเนอร์แบบถึงพริกถึงขิงกันด้วย ดิฉันได้รวบรวมลีลาเด็ดมาให้ดูกันอีกครั้งค่ะ
เตียลงเตียลงสารวันเตียลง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 สารวันเตียลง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 สารวันเตียลง
She's into superstition, black cats and voodoo doll. I feel a premonition, that girl gonna make me fall. Viva la vida loca, the leaves are devil. Vida loca, she will wear you out. Viva la vida loca.
สู้ตายสู้ตาย เห็นเธอซึมประจำตอนทำให้เจ็บจะเป็นจะตาย
โอ้โห แอนแอนแรงมาก แอนแรงมาก พี่พี่ปุ้มเดินมาทีบ โอ้ย
เขาก่อนหมดห่วงสบายใจ ดีและดีมากๆทำและดีมากๆฉันลุ้นอยู่อยากบอกว่าดีใจ ฉันมีใจเธอเธอเองก็ปัดกระจายกระจายฉันก็ยังมีใจใครจะ
อยากจะปาร์ตี้ถ้าไม่ดีเดี๋ยวจะเสียใจ ต้องดูอีกทีถ้าไม่ดีพี่จะสอนให้ ลงเตี๋ยลงสละวันเตี๋ยลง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 สละวันเตี๋ยลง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 สละวันเตี๋ยลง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 สละวันเตี๋ยลง ใส่เอวสละวันใส่เอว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 สละวันใส่เอว โอ้โห
พี่น้องครับใครเชียร์เบอร์หกขอเสียงหน่อยแล้ว
เห็นลีลาแต่ละคนแล้วนะคะ มันเลือกไม่ถูกจริงๆว่าจะเชียร์ใครนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณผู้ชมต้องไปตัดสินกันเองแล้วแหละ ว่าจุดแข็งและจุดอ่อนของน้องๆแต่ละคนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมแล้วก็ร่วมส่งแรงโหวตไปให้เยอะๆค่ะ
ก็โดยโจทย์อันนี้นะคะ Battle ค่ะ รับรองได้ว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าเด็กๆคราวนี้จะไม่ได้สู้กับตัวเองแล้ว แต่ต้องสู้กับเพื่อนๆที่อยู่ร่วมบ้านกัน แล้วไม่ได้แค่คนเดียวนะคะ หลายๆคน ดังนั้นเราต้องมาดูค่ะว่าใครที่จะแพ้หรือชนะ แฟนคลับก็อย่าลืมนะคะพกกำลังใจมาให้เต็มที่ เพราะถ้าน้องๆเห็นแฟนคลับก็คงจะแบบมีกำลังต่อสู้ แล้วก็ชนะแน่นอนค่ะ
วีคเนี้ยเป็นการทำงานที่ยากมากจริงๆสำหรับน้องๆ เพราะว่าอย่างที่เห็นมาตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยน้องๆจะไม่ได้เจอกันเลย คือสิ่งเดียวที่พวกคุณจะช่วยได้ก็คือเป็นกำลังใจเสียงกรี๊ดที่แบบมาทำให้น้องๆเนี่ยจะสู้กันได้นะครับ อยากให้มาดูกัน
อยากจะเชิญทุกท่านนะครับ ให้ไปชมกันในวันเสาร์นี้ ก็เพราะว่า ผมเองก็จะไปด้วยนะครับ แล้วก็ก็คงจะ เป็นการเรียกว่านำเอาความสามารถออกมาถ่ายทอดให้ทั้งผู้ชมได้ดู แล้วก็ต่อสู้ ระหว่างเจ็ดคนนี้ว่าใคร จะสามารถ โดนใจแฟนเพลง